สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยองจากประเทศกัมพูชา มีชื่อเรื่องว่า ผีต้นกล้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไงนั้น มาติดตามรับฟังเลยครับ ในอดีตคนกัมพูชาจะไม่ปลูกต้นกล้วยไว้ข้างๆบ้านเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าต้นกล้วยเป็นที่อยู่ของภูตผี คล้ายๆกับคนไทยที่เชื่อเรื่องกับผีตานี และยังเชื่อว่าบ้านคนที่ปลูกต้นกล้วยจะมีแต่ความโชคร้าย หรือเกิดเรื่องไม่ดีกับคนอยู่ในบ้านตลอดเวลา แต่มีบางความเชื่อที่แปลกไปกว่านั้นก็คือ ปลูกต้นกล้วยได้ แต่ต้องระวังไม่ให้ใบตองยื่นเข้าไปใกล้หน้าต่าง เพราะมันจะกลายเป็นทางที่ผีใช้ปีนเข้ามาในบ้าน ซึ่งเชื่อว่าที่มาจากตำนานเคยเล่าให้ฟังจากคนรุ่นก่อนๆ โดยตำนานเรื่องนี้เล่าว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เกิดปัญหาฝนแล้งจนไม่สามารถทำนาได้ ชาวบ้านเดือดร้อนจึงต้องออกไปทำงานนอกหมู่บ้าน เช่นเดียวกันกับครอบครัวหนึ่ง ที่มีสามีคนหนึ่งต้องเดินทางไปทำงานรับจ้างที่หมู่บ้านอื่น แต่ในระหว่างนั้นหมู่บ้านของเธอก็เกิดโรคระบาดขึ้น ทำให้คนและสัตว์ต่างล้มตายไปมากมาย เมื่อทำงานเก็บเงินได้มากพอสมควร ชายคนนี้ก็เลยรีบเดินทางกลับบ้าน แต่ระหว่างทางมีคนบอกเขาว่า คนในหมู่บ้านรวมทั้งภรรยาและลูกของเขา เป็นโรคระบาดและตายกันหมดแล้ว เขาก็ไม่เชื่อ แถมยังรีบเดินทางเพื่อจะกลับไปหาภรรยาและลูกเร็วขึ้น จนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านในตอนดึก ชายหนุ่มดีใจที่เห็นหมู่บ้านสว่างไสว มีแสงตะเกียงลอดออกมาจากบ้านทุกหลัง เขารีบตรงไปที่บ้านของตัวเอง และพบว่าภรรยากับลูกๆยังมีชีวิตอยู่ แต่แล้วก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ ภรรยาของเขามีใบหน้าซีดขาวราวกับศพ ยังมีกลิ่นเหม็นสาบลอยออกมาจากห้องนอน จนกระทั่งเห็นเธอยืดลิ้นยาวๆ ลงไปเก็บทัพพีที่ใต้ถุนบ้าน เขาจึงรู้ทันทีว่าภรรยาของเขาไม่ใช่คน และเมื่อแอบเข้าไปในห้องนอน ก็เห็นซากศพของภรรยาและลูกอยู่ในนั้น ชายผู้เป็นสามีกลัวมาก เขาจึงรีบวิ่งออกจากบ้านทันที แต่นางผีก็ไล่ตามไปติดๆ เมื่อชายหนุ่มเห็นวัดอยู่ข้างหน้า เขาจึงรีบวิ่งเข้าไป พระสงฆ์ในวัดจึงบอกให้เขาไปสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ ส่วนนางผีก็ยังวนเวียนอยู่แถวๆนั้น จนกระทั่งนางเห็นต้นกล้วยที่ปลูกติดกับโบสถ์มีใบยื่นเข้าไปตรงหน้าต่าง จึงปีนเข้าไปที่ต้นกล้วย แล้วคลานบนใบตอง จนเข้าไปฆ่าสามีในโบสถ์ได้อย่างสำเร็จ พอตำนานเรื่องนี้เล่าลือกันออกไป ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนคิดปลูกต้นกล้วยไว้ข้างบ้านอีกเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องราวความสยองของประเทศกัมพูชา ของผีที่มีชื่อว่าผีต้นกล้วยนั่นเองครับ หากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ